เมื่อกี้ไม่ได้ใส่บินใครใช่ไหมหมอ
ไม่ได้ใส่ครับ
โอเค แล้วก็แล้วก็เดี๋ยวรวมสิบรอบจากต่อจากนี้เลยค่ะ
ได้ครับ
โอเคค่ะ
กูสวยจนแทบเป็นบ้าสวยจนลิซ่ายังไม่กล้าจะสู้หน้ากูรวยมากกว่าแจ็คมาก็แบบว่าอาลีบาบาเจอกูยังกลัวกลัวกล้ากล้าก็แม่หนูสวยอะค่ะพ่อหนูก็รวย
ควาย
ไอ้ควาย
ถอยครับถอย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 
ควายตายก็น้อยอ่ะไม่เหมือนพวกมึงอะตายเยอะจัดอะพวกมึงไม่พวกมึงไม่
ตามเมื่อกี้นี้ใครตายนะ
ครบครบครบถอยครับถอยถอย
กูขอแอคหน่อยละกันไอ้เหี้ย
ปล่อยปล่อยปล่อย
เลือดจะไม่ลดครึ่งเลยอ่ะ
นะ สวยด้วยรวยด้วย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 สวยจนพระอาทิตย์ยังต้องหยุดมองกูสักนิดสวยแบบว่ารูมีชิดก็ยังบางกูแทบไม่มิดไอพวกผู้ชายอะเหรอกูไม่ได้มองเลยสักนิดอยู่เข้ามาสะกิดหัวใจไม่สั่นเลยสักกะทีทางจองกุ๊กจีมินเขาเป็นถึงขั้นศิลปินโอ้ยแต่ขอหนูคิดดูก่อนละกันเอามากองกองกันดิลองเข้ามามองกันอีกลองเดินมานับกันดูสิบนิ้วไม่พอเด้ สวยด้วยรวยด้วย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 ถามว่ากูรวยแค่ไหนไปนับเมสไซดูเอาละกันรวยจนนับเงินแทบไม่ทันซื้อบ้านวันอาทิตย์ถึงจันทร์กูรวยมากกว่าลุงตู่มึงก็คิดดูเอาละกัน I can buy เพชรตั้งดูไบเหมาน้ำ
เก็บสามเหรอ
Chanel and the Hermes ตอนกูซื้อมาขี้กูแทบไม่เละ I'm a fucking richest richest necklace เพชรอะเพชรอะเพชรอะข้าวมันไก่สิงคโปร์กูก็ไปกลับสวยจนพัชราภายังต้องแอบหลับ
หันดีนะจืด
ก็พักหายไปก่อนหายไปก่อน
สลอตายตึง
ปาดี
สลอตายตึงสลอตายตึง
แลมโบกินี่กูว่ามันยังไม่ค่อยเด็ดดูคติอะเหรอกูว่ามันสำหรับเด็กกูเกิดมาพร้อมกับเพชรและกูเสพมันตั้งแต่เด็กหายไปแม่งไม่รู้กี่เม็ดมัน
ถอยถอยถอยอย่าลงถอยถอย
กูไม่เข็ดกูไม่เข็ด
ว่าไงนะ
ติดต่อกูตั้งแต่เด็กบอกให้กูไปเป็นเหมือนไอ้พวกเซเลบเพราะกูบอกว่ามันยังตัดต่อไม่เคยเด็ดไม่เคยเด็ด พอกูเห็นอังกอร์แล้วกูเข็ดแฮ่เสือน่ากลัวมากเลยค่ะ
หนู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 ไม่เอาดีกว่าหนูหนูไม่หนูไม่ถนัด อะไรที่ไม่ถนัดก็น่าจะรู้เนาะไอ้เมืองหมายถึงใครแก๊งแก๊งคุณเหรอ
ร้อนนะครับ
อ๋อ โอเคค่ะ
สวยด้วยรวยด้วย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 